วันนี้เรามาดูเรื่องดิจิตอล wallet กับเกษตรกรบ้างนะครับว่า เงินดิจิตอล wallet นั้นเกษตรกรจะได้รับอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เราต้องรู้ เราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างในเรื่องของเงินดิจิตอล wallet สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือว่า คุณสมบัติของใครบ้างที่จะได้รับเงินดิจิตอล wallet ข้อแรกก็คือเราต้องมีสัญชาติไทยแล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับ อันนี้สัญชาติไทยมันก็หมายความว่า คนที่มีสัญชาติไทยไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไทยด้วยการเกิดหรือว่าโดยการแปลงสัญชาติก็ตาม แล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ถือว่าเป็นผู้เข้าข่ายได้รับเงินดิจิตอล wallet 2เป็นผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป 3 เป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีสำหรับเกษตรกรเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าเกษตรกรที่มีรายได้สูงๆอาจจะมีปัญหา เพราะว่าเกษตรกรบางคนนั้นสามารถที่จะทำเงินเกิน 1 ล้านบาทต่อปี ซึ่งเกษตรกรเหล่านี้ถ้ามีการทำบัญชีหรือว่าเงินเข้าบัญชีเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าเกณฑ์ อันนี้ก็ต้องดูเกณฑ์ของทางหน่วยงานรัฐว่า เขาจะมีวิธีการตรวจสอบแบบไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับเกษตรกรที่มีรายได้สูงๆครับ หรือเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ารายได้ของเรานั้นไม่เกิน 840,000 บาท สมมุติว่าถ้าเงินเดือนเราเกิน 70,000 บาทต่อเดือน นั่นก็แปลว่าเราจะไม่ได้รับเงินดิจิตอล wallet ข้อ 4 ก็คือ เกณฑ์เงินฝากกำหนดไม่เกิน 500,000 บาท ในส่วนของรายได้กับเงินฝากต้องแยกกันนะครับ รายได้ตามข้อที่ 3 ก็คือ รายได้ทั้งหมดที่เป็นรายรับของเราไม่เกิน 840,000 บาท ตามเกณฑ์ที่ทางหน่วยงานรัฐกำหนดว่า เขาจะกำหนดรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทนั้น จะกำหนดภายในวันที่เท่าไหร่ นับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เราต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งครับ ต่อมาเกณฑ์เงินฝากกำหนดไม่เกิน 500,000 บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาท รวมกันทุกบัญชี ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์ และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เช่น บัญชีเงินฝากประจำ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก และอื่นๆ ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด โดยนับวันสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม พศ 2567 ต่อมาสิ่งที่สำคัญที่เราควรรู้ก็คือว่า เงินดิจิตอล wallet นั้นซื้ออะไรได้บ้าง เกษตรกรก็คงสงสัยหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีข้อมูลว่าเงินดิจิตอล wallet นั้นซื้ออะไรได้บ้าง มาดูกันครับว่าซื้ออะไรได้บ้าง แล้วก็เกี่ยวข้องกับเกษตรกรมากน้อยแค่ไหน สินค้าแรกก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร ไข่ไก่ สินค้าอาหารแห้งต่างๆ ก็สามารถที่จะซื้อได้ 2. เครื่องดื่ม วงเล็บ เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ นั่นก็แปลว่าพวกเหล้าบุหรี่ พวกเหล้าหรือว่าสินค้าที่มีแอลกอฮอล์นั้นไม่สามารถที่จะซื้อได้ แต่เรื่องนี้ผมว่าคงไม่เกินความสามารถของคนไทย ถ้าอยากจะซื้อในเรื่องของสินค้าที่มีแอลกอฮอล์ไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในนโยบายของรัฐหลายครั้งที่ผ่านมา ต่อมาก็คือพวกสบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอกกะปิ น้ำปลาซอสปรุงรสต่างๆ เหล่านี้เงินดิจิตอล wallet สามารถที่จะซื้อได้ ต่อมาก็คือสินค้าเพื่อการศึกษา เช่น เครื่องแบบนักเรียน เครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอ อันนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้ แต่มาดูประเด็นที่เกษตรกรรอคอยก็คือ สินค้าที่เป็นวัตถุดิบทางการเกษตร เช่น ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์พืช ก็สามารถที่จะใช้เงินดิจิทัล wallet ซื้อได้ อันนี้คงถูกใจพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยครับ ต่อมาก็คือ สินค้าเกษตรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผักสดผลไม้สด เครื่องจักสานพวกเนี้ย สินค้าเกษตรพวกนี้เกษตรกรเราส่วนใหญ่ก็มีการซื้อบ้าง แต่หลักๆ แล้วถ้าใครปลูกไว้กินก็ไม่ได้มีการซื้อนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นพวกข้าราชการหรือพวกชาวบ้านทั่วไป ที่เขาไม่ได้เป็นเกษตรกร อันนี้ก็จะซื้อบ้างนะครับ แต่สำหรับเกษตรกรของเรานั้นก็ซื้อบ้าง แต่คงไม่เยอะ ต่อมาก็คือยารักษาโรค เช่น ยาแก้ไอ ยาแก้ท้องเสีย สิ่งพวกนี้พี่น้องเกษตรกรหลายคนคงจำเป็น หลายคนคงมีโรคประจำตัว แล้วก็หลายคนก็มีความจำเป็นที่จะซื้อมาไว้เพื่อเป็นยาสามัญประจำบ้าน ต่อมาก็คือธูปเทียนแล้วก็เครื่องสักการะชุดถวายสังฆทาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรผมเชื่อว่า หลายคนนั้นหมดเงินไปกับการซื้อธูปเทียนเครื่องสักการะชุดถวายสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นวันศีลวันพระ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเข้าพรรษา ซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายคนนั้นชอบที่จะเข้าวัดฟังธรรม การใช้เงินดิจิทัล wallet ซื้อพวกนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีพอสมควร ในการที่จะทำบุญซื้อสังฆทาน ซื้อธูปเทียนเครื่องสักการะพวกนี้จะทำให้จิตใจผ่องใสแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมมากขึ้น มีศีลมีธรรมมากขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรของเรา ต่อมาเงินดิจิทัล wallet นั้น ซื้ออะไรไม่ได้บ้าง อันนี้ผมจะพูดเป็นบางอย่างนะครับ เงินดิจิทัล wallet นั้นไม่สามารถที่จะ 1. สลากกินแบ่งรัฐบาล 2. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าพูดถึงเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น หลายคนคงผิดหวังไม่น้อย เพราะว่าหลายคนนั้นชอบเล่นหวย คนไทย 100 คนมีประมาณไม่ถึง 10%ที่ไม่เล่นหวย ดังนั้นบางคนอาจจะผิดหวังว่าเงินดิจิทัล wallet นั้นไม่สามารถที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ต่อมาก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อม พืชกระท่อม บัตรกำนัลบัตรเงินสด ทองคำเพชรพลอยอัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติพวกนี้ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ต่อมามาดูว่าเงินดิจิทัล wallet นั้นใช้ยังไงแล้วก็ใช้พื้นที่ไหน หลังจากที่เรามีการลงทะเบียนแล้วก็รัฐบาลเปิดให้มีการใช้เงินดิจิทัล wallet แล้ว คนที่ได้รับสิทธิ์ในการใช้เงินดิจิทัล wallet ซึ่งชื่อท่านนั้นอยู่ในทะเบียนบ้านพื้นที่อำเภอไหน ท่านก็จะต้องมีการใช้เงินดิจิทัล wallet ยังพื้นที่อำเภอที่ท่านมีทะเบียนบ้านอยู่ ดังนั้นท่านใดที่อยู่กับลูกกับเมียอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด ชื่ออยู่อีกอำเภอหนึ่งท่านก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ดิจิทัล wallet ยังอำเภอที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ดังนั้นการใช้เงินดิจิทัล wallet ก็คือ ตัวเองจะต้องไปเอง แล้วก็มีการใช้เงินดิจิทัล wallet ในพื้นที่อำเภอที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั่นเอง อันนี้เป็นหลักการคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังว่าเงินดิจิตอล wallet นั้นลงทะเบียนวันไหนก็คือวันที่ 1 สิงหาคม พศ 2567 เงินรายได้เงินฝาก ถ้าท่านใดมีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปีนั้น ท่านก็จะไม่ได้รับในเรื่องของเงินดิจิตอล wallet หรือว่าเงินฝากเกิน 500,000 บาท ไปตรวจสอบดูให้ดีนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรเรานั้น เข้าเงื่อนไขเหล่านี้หรือไม่ ศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะโวยวายทีหลังว่าทำไมคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นที่ผมนำมาคุยให้ฟัง แต่ที่แน่ๆก็คือ ซื้อปุ๋ยซื้อยาในเรื่องของการเกษตร ซื้อเมล็ดพันธุ์ สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะซื้อได้ แล้วก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรหลายคนที่เข้าข่ายที่จะได้รับเงินดิจิตอล wallet เพื่อมาใช้จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร ซื้อปุ๋ยซื้อยา และพัฒนาแปลงเกษตรของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองนำรายได้มาสู่ครอบครัว